โอเคครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆโตเกียวรีเวนเจอร์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับอ่าโปรไฟล์ตัวละคร อย่างฮารุชิโยะซันสึนะครับหรือ Haruchiyo Akashi นั่นเองก็เรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้มากขึ้นไปกว่านี้อีกนิดนึงนะครับโอเค ก็ชื่อนี้ก็ฮารุชิโยะซันสึนะครับที่ทุกคนรู้จักหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ Haruchiyo Akashi นั่นเอง ปัจจุบันฮารุชิโยะซันสึอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็อายุ สิบแปด ปีในปี สองพันแปด แล้วก็ อายุ สิบหก ปีในปี สองพันหก นะครับ ส่วนวันเกิดของตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่วันที่ สาม กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ปี เก้าสิบ หรือว่าปี สองห้าสามสาม ครับ ถ้าเป็นพศบ้านเรานะ แล้วก็ส่วนสูงของตัวละครตัวนี้อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เลือดกรุ๊ป เอ บี นะครับ ก็ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดของซันสึนี่ก็จะมีผมยาวสีชมพูนะ อันเป็นเอกลักษณ์ ถ้าในมังงะก็จะเป็นสีชมพูนะ แต่ถ้าในอนิเมะจะเป็นสีบรอนซ์เทา และมีขนตาที่โดดเด่นพร้อมเจาะหูข้างขวา และมีแผลเป็นที่มุมปาก ซันสึมีเอกลักษณ์ที่เหมือนกับน้องสาวของเขาอย่างเซนจูนะครับ เหล่าพี่น้องของซันสึ ทาเคโอมิ อาคาชิ เป็นพี่ชาย ส่วนคาวารางิเซนจู เป็นน้องสาวของซันสึนั่นเอง สาเหตุที่ มีแผลที่ปาก
เราก็ต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะครับ ตอนสมัยที่ทั้งสามยังเด็กนะครับ ก็จะมีซันสึแล้วก็ไมกี้แล้วก็บาจินะครับสามคนนี้ก็คือเล่นด้วยกันก็คือสนิทมากเลย แล้วมีวันหนึ่งก็คือไมกี้ก็คือเล่นเครื่องบินไอคอปเตอร์อะไรของเขาเนี่ยแหละ อ่าเล่นไปแม่นแมนอะไรของมันเนี่ยแหละ แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเล่นเลย แล้วทีนี้ เหตุเกิดขึ้นเพราะเซนจูเซนจูก็คืออ่าเห็นเครื่องบินนั้นแล้วโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยพอไมกี้มันไม่ได้เล่นใช่ปะล่ะเซนจูมันก็เลยเอามาเล่นแล้ว ทีนี้เกิดทำมันพังทีเนี้ยหักเป็นสองท่อนเลยแล้วทีนี้บังเอิญไมกี้มันเดินมาเห็นทีนี้ แล้วสายตาไมกี้ก็คือจะฆ่ามันให้ได้เลย แล้วทีเนี้ยเซนจูแกเธอไม่รู้จะพูดว่ายังไงใช่ปะล่ะเออแล้วทีนี้เซนจูก็เลยโกหกไปว่าซันสึเป็นคนทำ ทีนี้ไมกี้ก็ดิ่งไปหาซันสึเลยทำให้เกิดปัญหาก็คือ ไมกี้ก็ฉีกปากของซันสึเลยทีนี้เอามีดแบบฉีกเลยอ่ะ อ่านั่นแหละก็คือที่มาของแผลเป็นของซันสึนั่นเอง ก็คือซันสึก็คือร้องไห้ไมกี้มันไม่ชอบคนร้องไห้ไงเออมันก็เลยสั่งให้ฮารุชิโยะอ่ะ มันหัวเราะขึ้นมาทีนี้มันก็หัวเราะทั้งน้ำตาเลยแล้วเพื่อนๆคิดดูดิคนบาดเจ็บอยู่ใช่เปล่าเออแม่งมาให้หัวเราะอย่างเงี้ย ไอ้ไมกี้เรา นั่นแหละนี่ก็คือสาเหตุนะ อ่า ปัจจุบันซันสึปรากฏตัวมาในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ หรือในเล่มที่สิบหกนั่นเอง อ่า ถ้าเป็นในอนิเมะจะปรากฏตัวในตอนที่ห้ามาแบบแวบๆอะนะ ถ้ามีปรากฏตัวในแบบฉากต่อสู้ก็อนิเมะในตอนที่สิบเก้าเลยครับ เรามาดูเรื่องความหมายของชื่อและนามสกุลของซันสึกันเลย นามสกุลอากาชิเนี่ยแปลว่าสว่างนั่นเอง ตัวคันจิตัวเนี้ย อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวชิที่แปลว่ารับผิดชอบจัดการอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอมารวมกันก็จะได้เป็นประธานมั้งประมาณเนี้ยแหละ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แล้วก็มาดูอ่าซันสึนะครับ ความหมายของซันสึก็คือซังเนี่ย เนี่ยคันจิตัวเนี้ยแปลว่าสามนะ แล้วก็สึนะ ที่หมายความว่าทางแยกหรือรวมกันเป็นสามทาง หรือทางสามแพร่งเป็นชื่อแม่น้ำที่คนตายใช้เดินทางไปยมโลกกันในทางพุทธศาสนาพุทธนะ แล้วก็มาดูกันที่ชื่อฮารุชิโยะกันนะครับ ประกอบไปด้วยคันจิตัวฮารุนะ แปลว่าพันชั่วอายุคนหรือพันชั่วอายุโลกประมาณนี้ แล้วคำว่าชิโยะแปลว่าหลายคืนนั่นเอง พอมารวมกันแล้วก็จะแปลมาว่า หนึ่งพันค่ำคืนของฤดูใบไม้ผลิประมาณนี้ ซันสึเองเป็นรองหัวหน้าแก๊งของคันโตมันจิไคสองปีก่อนที่ก่อตั้งแก๊งคันโตมันจิไค ซันสึเป็นรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยที่ห้าแก๊งโตเกียวมันจิไคและต่อมาได้ติดตามยาซึฮิโร่ มูโต้ไปที่เทนจิกุ ในไทม์ไลน์เส้นเรื่องอนาคตหลังจบภาคเทนจิกุแล้ว เป็นรองหัวหน้าแก๊งของแก๊งบอนเทนที่อันชั่วร้าย และรองหัวหน้าแก๊งของคันโตมันจิไค ซึ่งหมายความว่าซันสึนั้นมีอำนาจสูงสุดในแก๊งนอกเหนือจากไมกี้ ซันสึอาจจะดูเป็นคนที่ใจเย็นและวางใจได้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์มากนะเพื่อนๆ เขาสามารถจัดการกับมูโชฆ่าเขาหลังจากที่เขาทรยศต่อไมกี้นะ คือไอเนี่ยมันสามารถฆ่าใครก็ได้เลยที่ทรยศไมกี้อะนะ แม่งโหดไม่ถามชื่อเลย ก็คือฆ่าเกลี้ยงฆ่าไม่เลี้ยงเลยประมาณนี้ ซันสึได้มีการพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักสู้ที่มีความสามารถที่พบเห็นได้บ่อย และในภาคหลังๆ แม่งใช้แต่อาวุธเปรียบเทียบซันสึกับอ่าพี่น้องไททานิรันและรินโดได้เลย แสดงให้เห็นว่าความสามารถพอที่จะสู้กันได้อยู่ในเรื่องใช้ความสกปรกอะนะ ไอ้พวกนี้แม่งใช้แต่อาวุธอ่าเปิดตัวไอ้ภาคเทนจิกุอะแม่งก็ไอ้รันและลินโดแม่งก็ฟาดหัวไอ้มิซึยะคุงเราเลย อ่านั่นแหละไอ้ซันสึในภาคหลังๆแม่งก็ใช้ซามูไรเลยนะในการแทงคาคุโจ และหลังจากนั้นซันสึยังได้ทำการเอาชนะเซนจูที่เป็นน้องสาวคนเล็กของเขาได้อย่างง่ายดาย ซึ่งครั้งหนึ่งเซนจูถือว่าเป็นหนึ่งในสามเทพเลยนะ ก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งบามันนะนะก็คือศึกสามเทพอ่ะอ่า ในวัยเด็กนั้นซันสึก็ดูจะเป็นคนเรียบร้อยดีอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า หลังจากเขามักจะโดนทาเคโอมิดุด่าเป็นประจำ เนื่องจากเซนจูมักใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะ เลยทำให้ถูกเคโอมิเนี่ยตวาดเสียงใส่บ้างอะไรบ้าง โดนด่าบ้างทีเนี้ย แรกก็ไม่เป็นอะไรสักเท่าไหร่หรอก แต่พอหลังจากนั้นน่ะ ซันสึก็ทำให้แบบตัวเขาเนาะ เวลาคนที่โดนด่ามากๆเนี่ย ก็แบบว่าเริ่มจะคอมเมนต์น้องสาวอะไรประมาณเนี้ย เซนจูก็แบบว่าไม่รู้เนาะอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ แล้วพอหลังจากที่เขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฮารุชิโยะดูเหมือนจะเป็นคนที่เปิดเผยแบบขวานผ่าซากมาก ก็คือแบบว่าชอบใช้เสียงดัง เป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตมาก มีแนวโน้มจะเป็นแบบว่า มัน มันไม่มีแนวโน้มก็คือเป็นเลยอ่ะ มันเป็นผู้ป่วยทางจิตเนี่ย ผมบอกให้โรงพยาบาลจิตแพทย์เรียกมันว่าคนไข้อ่ะ ไอ้ซันสึมันควรไปพบหมอนะ อ่า ประมาณ เรามาดูที่ข้อมูลยิบย่อยที่ไม่จำเป็นกันสำหรับในเรื่องอะนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลยิบย่อยนะ โดยอ้างอิงจากหนังสือการ์ตูนอย่างเป็นทางการนะครับ สีประจำตัวของซันสึก็ที่เขาชอบนะ ก็คือสีม่วงแดงประมาณนี้แบบสีเลือดอะไรประมาณเนี้ย ส่วนของที่เขาชอบกินก็คือชีสเค้ก ซันสึเองเขาไม่ชอบอาหารที่มันรสเผ็ดมาก เพราะว่ามันทำให้เขาเหงื่อออกง่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยไม่ชอบกินเผ็ดนะ เหมือนผมเลย ผมก็ไม่ชอบกินเผ็ดเหมือนกัน มันเผ็ดแล้วมันกินยากอะนะ คนที่เขานับถือและชื่นชมเป็นอย่างมากแบบว่าแทบจะเชิดชูเลยก็คือไมกี้นั่นเอง สิ่งที่เขาไม่ชอบหรือกลัวนั่นก็คือการกั้นหายใจนั่นเอง เพราะว่ามันอาจจะทำให้เขาขาดใจตายได้ เขาเลยไม่ชอบกั้นหายใจนะ คนบ้าที่ไหนจะไปกั้นหายใจอะไรเป็น รู้ว่าตัวเองจะตายมันจะไปกั้นทำไม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ความฝันของเขาก็คือการได้เป็นมือขวาของไมกี้ ซึ่งปัจจุบันในอนาคตเขาก็ทำสำเร็จแล้วนะ ที่เป็นมือขวาแบบพาไม่เลี้ยงเลย และนี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่ผมไปเจอมาแล้ว แม่งฮาดีมากเลย เมื่อบาจีออกจากโตมันแล้วไปที่ฮารานะ ก่อนจะไปซันสึก็ถามเขาว่า นี่นายใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอ่ะ ทำไมผมของนายสวยจัง แล้วมันพลิ้วไหวดังสายน้ำอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งบาจีเองก็ตอบว่า อ๋อ ฉันแค่ใช้สบู่นะ ถูๆไป เดี๋ยวมันก็เป็นเหมือนผมอย่างนี้เอง หลังจากนั้น <laughs> ซันสึก็ลองทำดู แล้วผมของเขามันผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยุ่งเหยิงแบบแทบจะผมเสียเลยอะไรประมาณเนี้ย เขาเลยสาบานว่ากูจะฆ่ามึงแน่บาจิครั้งต่อไปที่เขาเจออะไรประมาณเนี้ย อย่าให้กูเจอมึงนะ อะไรประมาณเนี้ย เออ หลังก่อนศึกอารุฮาระ
เอาล่ะเพื่อนๆก็ถ้าสั้นไปก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าอยากได้สักสิบชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะ ไม่บ้ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก่อนนะกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วชอบใจก็ขอบใจมากๆนะครับ ก็ part หน้าอยากให้ทำเป็นโปรไฟล์ตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างนะครับ หรือ ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมมั่วประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขแต่โดยดีก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าในเร็ววันนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ